ฮุโห กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับลูกเสือสามัญนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับ ID ของน้องฟรีฟ้าครับนะครับวันนี้เราจะพาน้องคนนี้ขึ้น master กันเลยนะมาดูชุดกันต่างๆมี324ชุดนะครับผม ID นี่ค่อนข้างตึงนะดูดิดูจากชุดต่างๆอ่ะมาดูนะครับวันนี้นะครับเราจะใช้เซต skill ก็คือเราจะใช้กระสือกับโทก้อนละหนึ่งนะครับผมมาดูกันนะครับว่าลูกเสือสามัญเนี่ยจะยิงได้แบบตึงๆหรือเปล่านะซึ่งกระสือตอนนี้มันอัปเดตมาใหม่ให้สุ่มในตู้กาชาเนาะซึ่งจะเป็นกระสือสีทองนะครับปกติกระสือจะเห็นเป็นสีแดงนะครับผมเห็นกระสือสีทองนี่ก็คือแบบกระสือพรีเมียมนะครับเขาเรียกกันนะกระสือพรีเมียมนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับว่าเซต skill ต่างๆของลูกเสือสามัญเนี่ย จะถึกจะปืนจะเก็บสีได้หรือเปล่านะไปดูไฮไลท์กันเลยกระสือไปมาดิกระสือทอง มาดิโอ้ยหัวแตก กระสือทองนะกระสือทอง มาดิ มาดิใครไม่มีไปจับจองมาได้ในตู้สุ่มนะครับผมเนี่ยกระสือทองนะเนี่ย แตกไปดิ มีตัวหน้าสวัสดีครับโอ้แตก เอาเรื่อง สวัสดีครับโอ้โหแดงแดง มีตัวหน้ามาดิ มาดิแดงแดง มีตัว โอ้แตกแดงแดงครับผู้ชม มีเปล่า มีตัว สวัสดีครับหลังแตกหลังแตก ไอ้สวัสดีครับมาดิ ล่วง มีตัวสวัสดีครับล่วงไปดิ มีตัวสวัสดีครับแดงแปด มีตัวกระสือทองเคยเห็นเปล่าล่วงไปดิโอ้โหเจอฮาชิกระสือทองเข้าไป
ไอ้บิวช่วยกูด้วย
อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน เฮ้ยมีตัวมามีตัวมาเฮ้ยสวัสดีครับมาโหยตัวแตกกระสือมีตัวอีกเปล่ามีตัวเปล่ากดกระสือไว้ก่อนเดี๋ยวมีตัวยิงสวนละ ไว้นั่นไงนั่นไงถ้าผมไม่ไว้วอลผมล่วงแล้วเนี่ยมาดิมาดิมาดิ
อยู่ตรงรถเนี่ย
เอ้ยโดนลุมไหวซีโดนลุมครับจริงๆจริงๆ3-1 ตอนนี้เหลือ 2-1 เก็บไป1นะครับผมขออนุญาตง้างระเบิดรอเลยมันชาร์จแน่แบบเนี้ยมันมี2เนี่ยปาระเบิดเข้าไป
อุ้ยหัวไม่แตกว่ะ
ไอ้มันปามาไอ้โดนไป2ว่ะ ลองนั่งลองนั่งลองนั่งสวยกระสือไปกระสือกระสือกระสือทองกระสือทองโอ้โหแดงแปดโอ้ยโอ้ยเอาเรื่องว่ะตัวท้ายมีไหน ตัวท้ายมีไหน
เฮ้ยเพื่อนเก็บหมดสามตัวแล้วว่ะ
เอ้ยเก็บหมด3ตัวแน่นอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยรู้นะอยู่ไหนอ่ะโอ้ยรู้นะฮ่าฮ่าฮ่า ตัวท้ายใช่ไหมในตีเมื่อกี้ตัวท้ายใช่ไหมเอาแตกไป มาดิ
อุ้ยอื้อหือ
มาดิ
เร็วเร็วเร็วมันดันมาเร็วอยู่
โอ้ยว่าจะเล่นกระสือละมาดิ
ป่วยไม่มาหากูสักที
สวัสดีครับ ตัวแตกกระสือ ติดติดติด กดจนติด <laughs> เพื่อนโอเคเดี๋ยวดึงให้600ไป เลย
Need money for items.
ไปแก้แค้นเลยเพื่อน
เฮ้ยไม่ได้มา
เอาทำไมผมกดเครื่องดีดไม่ได้เนี่ยไอ้เครื่องดีดแช่แข็งมีปัญหาแล้วเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วทำไมเครื่องดีดใช้งานไม่ได้นะ
สองตัว ตายไปตัว
เฮ้ย มีตัวโดดลงมาสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้ย ลงหนึ่ง ไอ้สวัสดีครับกระสือ
Go for the arsenal. Enemy spotted.
ฮ่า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 
ตรงไหนไม่รู้นะ
มาดิสไลด์หนอนไป ลองไปดิ ลองไปสองชุดเหมือนกันเลย
Help me.
ตู้โอ้ยเหี้ยแม่ง
นะมีตัวหูยิงกันตุบตับตุบตับตุบตับอย่างนี้ผมต้องไปแจมเฮ้ยแต่คนอื่นดึงเพื่อนก่อนเพื่อนดาว
ยิงหัวกู
มีตัวมา
สองนัดหัวกูแตก
ลองหนึ่ง สามไป
Rampage.
กดตายกดตายเพื่อนอยู่ตู้
ไหนวะ เออครับผม เดี๋ยวเป็นเนี่ย กดไปสวยหมด มาดิตังค์จะหมดแล้ว ขวามา
หมดแล้วของกู
มาดิ มาดิครับหัวแตกทำไมขึ้นสังหารวะ
Wipe out.
มาดิ โอ้ยกระทะล้วนๆโอ้ยโอ้ยแม่งมันยิงลิงโดนได้ไงวะ มาดิ มาดิ สวัสดีครับเอ้ยทำไมมันอยู่นิ่งอ่ะเอ้ยมันโดนไอ้วอขัง <laughs> มันติดบั๊กไอ้วอ FC มันติดบั๊กไอ้วอ
Killing spree.
เอาเรื่องจัด
โอ้
อุ้ย
ยผิดไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยขาด100อ่ะขาด100อ่ะเดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้สุ่มไปนะสวย ไปดิซ้ายมือมีตัวซ้ายมือมีตัวอย่างนี้ต้องไปแจม
มีตัวขึ้นวงนี่แหละ
กระสือต้องไปแจมนะ
I need equipment.
กระสือต้องไปแจมนะไปดิไปดิครับ โอ้ยแม่งคุณต้องคุณนายกระสือไป ไปเลยครับบอส
Wipe out.
เอ้ย
เพื่อนเก็บหมดตี้หลายตี้แล้วเนี่ย
นี่แน่นอนมาดิไอ้นั่นนะสวัสดีครับหัวแตกโอ้ยเข้าหัวโคตรเอาโอ้โห ว่าง
Wipe out.
เข้าหัวเบาจัด สวยไปต่อ ตามมีตัว
นี่ไงไอ้เหี้ยตีนี้เนี่ยเกงสีฟ้าเนี่ยไอ้เกงสีม่วงอะ
อ๋อตีนี้เหรอตีนี้เหรอมาดิเดี๋ยวแก้แค้นให้ อุ้ยยิงหัวไม่ดาว FC โอ้โห เป้าบานเป้าบาน ม้วน มาดิร้อยหนึ่ง
เหี้ยเพื่อนโคตรโหดอ่ะ
<laughs> เอาเรื่องมีไหนอ่ะเอาทำไมมันหนีอีกตัวนึงอ่ะ
Killing spree.
ทำไมมันหนีอีกตัวนึงมา เข้าวงเหรอ
I need equipment.
ไหนเห็นแล้ว มาดิหัวแตกแดงๆไอตัวล้มปล่อยคิวให้เพื่อนไป
อยู่ตรงแท้งตัวฮะ
เอาแดงๆ
Wipe out.
ไอมีตัวสวัสดีครับมาดิ ล่วง ล่วง มีตัวตัวแตกแดงๆ49รัดยาง โอ้ย โอ้ย หันแน่หันแน่ผมรู้จุดนะผมรู้จุดนะฮ่าฮ่าฮ่าเจอแน่เจอผมแน่ครับคุณผู้ชมเจอผมแน่คอยดูนะคอยดู FC รู้จุดเหมือนกันเปล่า
Help me.
นี่ไงนี่ไงฮ่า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  ล่วงไปดิ
Triple kill.
มันบอกว่าโปรแน่ๆเลยไอ้นี่แม่งโปรมอง สวัสดีครับอุ้ยแม่งมันเห็นผม มาดิ โอ้ยเฮ้ยโดนสกายแล้วสกาสือทองเจอกระสือทองเข้าไป ล่วงไปดิกระสือทอง มาดิกระสือพรีเมียมอ่ะเคยเห็นเปล่า กระสือพรีเมียมอ่ะ ไอ้สวัสดีครับได้ยิงหัวไปเข้าหัวไป มีตัวไหนสวัสดีครับโอ้แตกแดงแดงครับผู้ชมสวย ไหนอะขวามือขวามือเห็นแล้ว มาดิโหยแดงแปด สวัสดีครับ มาดิ ล่วง
Wipeout.
คณะ มาดิครับหัวแตกแดงๆมีตัว ไอ้แดงๆยิงตัวหลังไม่โดนกระสือทองเฮ้ยแม่งมันเล่นเหลี่ยมขออนุญาตซ้ำก่อนถ้าเล่นเหลี่ยมแบบนี้ขออนุญาตซ้ำ มาดิ มาดิมาดิ มาดิครับล่วงไปดิหัวแตก มีตัวหัวแตกแดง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  ไอ้ หัวแตกแดงแดง แดงแป๊บ โหโกงจัด ดาวดาวดาว
Hit him with senses shockwave.
แดง แดงแป๊บ ดาว
Hit him with senses shockwave.
ดาว แดงแป๊บ ดาว โอ้ยสวยละ
Unstoppable.
ดาบคมกริบจิตเฉียบแหลม Need equipment.
Team Wipeout.
เอาเรื่องเนี่ยแหละโทไลออน เอาหนึ่ง ดาวแดงกัน
Hit him with Thrill of Battle!
แดง บอกเลยนะนักแข่งเข้า อะไรวะ โอ้โห โอ้ย เอาเรื่องครับผม ผมน้อง แดงแปด ดาว ขอเอามันก่อนเลยเอามันก่อนเลย เอามันก่อนเลย
Money for items.
ดาว ดาว ดาวใครใหญ่แถวนี้ใครใหญ่ ใครใหญ่ จ้า master ครับผม เอาเรื่องจัด โอ้ยเอาจัดครับผม master แสลัก อี master ตาที่19ของน้องเขาเลยนะครับผมโอ้โห เป็นอย่างไรกันบ้างครับลูกเสือสามัญเล่นกับกระสือนะครับผมก็เป็นอย่างไรกันบ้างกระสือบวกโทก้อนนั่นหนึ่งผมบอกเลยโคตร god โคตร OP นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะวันนี้ผมลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย